ตั้งแต่วันนั้นศาลาริมทางถูกทำลายไปแล้ว แต่ทุกคืน คนที่ขับรถผ่านจุดนั้น ยังมีบางคนอ้างว่า พวกเขาเห็นเงาผู้หญิงคนหนึ่งนั่งก้มหน้าอยู่ตรงข้างทาง เธอนั่งรอ นั่งรอ และถ้ามีรถเมล์เที่ยวสุดท้ายผ่านมา เธอจะค่อยๆเงยหน้าขึ้น และยิ้มให้ กรวดน้ำให้กูด้วย หลายปีผ่านไป ศาลาริมทางถูกทุบทิ้งไป แล้วที่ตรงนั้นกลายเป็นลานว่าง ไม่มีใครกล้าไปนั่ง ไม่มีใครกล้าแม้แต่จะชะลอรถเวลาผ่านตอนกลางคืน แต่แล้วคืนหนึ่ง ฟ้าจะฝนตกแล้วว่า ชายหนุ่มวัยรุ่นที่ขี่มอเตอร์ไซค์กลับจากทำงาน เลี้ยวรถมาหลบฝนข้างทาง ฝนเริ่มตกหนัก สายฟ้าแลบเป็นระยะ ชายมองซ้ายขวาหาที่หลบ แต่จุดนี้มันเป็นเพียงลานโล่งๆ มีแค่ไฟถนนดวงหนึ่งกระพริบติดๆดับๆ ชายรู้สึกเสียวสันหลังว่า